สวัสดีครับครับท่ามกลางเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีนี้นี่เองนะครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบบ่อยครั้งนะครับในอีกมุมหนึ่งนะครับก็ยังมีสิ่งที่น่าวิเศษอยู่คู่กับดินแดนแห่งนี้นะครับก็คือความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาตินะครับถ้าหากคุณได้มาสัมผัสถึงบรรยากาศหรือกลิ่นอายจากดินแดนแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่าคุณจะจดจำและหลงรักในมนต์เสน่ห์ของมันอย่างแน่นอนครับ เราไปกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในสวนผลไม้นะครับชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากเทือกเขาบูโดในการทำเป็นสวนผลไม้นะครับ ซึ่งมีผลไม้มากมายเลยนะฮะอาทิเช่นก็ลองกองมังคุดทุเรียนสลัดจาบาดะนะครับเป็นต้นนะฮะ ซึ่งก็โชคดีมากเลยครับที่เรามาในช่วงนี้คือเป็นช่วงของ นี่เลยครับช่วงของลองกองเลยนะฮะก็อยากจะบอกว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่จะขึ้นชื่อเกี่ยวกับลองกองรสหวานนะฮะก็อยาก จะให้มาลิ้มรสกันนะครับ หลังจากที่เราได้ชมสวนผลไม้ของชาวบ้านบนเขาบูโดกันแล้วนะครับ เราก็ได้เดินทางต่อไปยังเขตอุทยานแห่งชาติเขาบูโดนะครับ ตลอดเวลาการเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบากนะครับ เนื่องจากบริเวณนี้ในอดีตนะครับ เกิดการปะทะกันบ่อยครั้งมากเลยนะครับ ระหว่างกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ จึงส่งผลให้ไม่ค่อยมีใครจะขึ้นมานะครับ จะมีแค่กลุ่มอนุรักษ์นกเงือกนะครับ แล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามาเก็บของป่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ในความยากลำบากที่เราได้เจอในการเดินทางนะครับ มันทำให้เราหายเหนื่อยทันทีเลยครับ เมื่อได้พบกับความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่านะครับ และความสวยงามที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะครับ ก็ ลำธารผลไม้ต้นไม้ใหญ่นะครับ เด็ดไปกว่านั้นนะครับ เราก็ยังได้พบกับนกเงือกนะครับ ซึ่งเขาว่ากันว่านะครับตราบใดที่ป่ายังมีนกเงือกนะครับ แสดงว่าป่าบริเวณนี้นะครับ ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เราได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อนุรักษ์นกเงือกนะ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่านะครับ เขาบูโดของเราเนี่ยนะครับ มีนกเงือกอยู่ 6 สายพันธุ์นะครับ หนึ่งในนั้นนะครับ มีนกเงือกสายพันธุ์หัวแรดอยู่นะครับ ซึ่งเป็นนกเงือกหายากมากและใกล้ที่จะสูญพันธุ์กันแล้วนะครับและเราก็ได้เดินทางไปยังบริเวณอื่นครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ ในเทือกเขาบูโดนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็จะใช้น้ำตกตรงนี้นะครับลำเลียงน้ำสู่สวนด้านล่างนะครับ เพื่อการเกษตรทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็คือ น้ำไม่ค่อยมีเนื่องจากเรามาหลังจากฤดูแห้งแล้งนะครับ ถ้าหากเรามาในฤดูฝนนะครับ น้ำตรงนี้ก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับจะทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถวิ่งอยู่ตรงนี้ได้
มีคนกล่าวไว้ว่านะครับผู้ที่ไม่เคยรู้จักความเจ็บปวดนะครับ ย่อมไม่รู้สึกถึงคุณค่าของการมีสันติภาพนะครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้ถึงความเจ็บปวดนะครับ และความสูญเสียกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะจะรู้ถึงคุณค่าของสันติภาพมากขึ้นนะครับ และเราก็จะช่วยกันทำทุกอย่างเพื่อให้สันติภาพที่เคยมีนั้นกลับคืนมาครับ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความอุดมสมบูรณ์และความสวยงามนะครับ ยังมีความงามอีกมากมายที่รอให้คุณมาพิสูจน์นะครับ และค้นหาได้ที่นี่ครับ บูโดที่รัก